ถ้าทุกคนไม่กดไลค์คลิปนี้หมาตัวนี้จะตายนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับตอนนี้หมาตัวนี้ก็ ไม่
โอเคครับผมวันนี้ผมจะมาเอาชีวิตเอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเอ้ยมันคือผีสิงอ่ะป่าละเมาะอะไรเนี่ยผมตามล่าป่าละเมาะในผีสิงไว้ทุกคนเฮ้ยไม่ใช่ผมตามล่าหาผีสิงในป่าละเมาะไว้ทุกคนแล้วผมเจออะไรเนี่ยคือตัวอะไรวะเฮ้ยผมจะตายแล้ววะมันคือผีสิงเหรอผีสิงเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์เหรอ
โอ้ ป่าละเมาะ ป่าละเมาะไม่ผิด
มันเป็นผีสิงเวอร์ชันหนึ่งจุดศูนย์นะทุกคนเฮ้ยเพราะว่าผมจะตามล่าหาผีในนี้ไว้ทุกคนก็คือแบบว่า
วันนี้ผมก็จะมาแกล้งไอ้ฟิล์มนะทุกคนรู้จักฟิล์มป่ะหนึ่งสองศูนย์เก้าก็เป็นแบบคนดังอ่ะทุกคนน่าจะรู้จักนะครับ
ผมมี challenge อ่ะก่อนจะมืดเฮ้ยไม่น่าจะได้นะทุกคน
ผมก็จะมาแกล้งมันเป็นเป็นเป็นขี้นะทุกคนผมจะเป็นมนุษย์ขี้
ก่อนจะเช้าแล้วกันก่อนจะเช้าอีกวันนะผมต้องหาผีให้เจอไว้ทุกคนไม่รู้จะเป็นตัวอะไรทุกคนเราจะลองตามล่าในป่าละเมาะทุกคนเฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
จะโดนแบนไหมฮะคลิปเนี้ย อะไรเอฟเอฟเอฟฟิล์มบ่นอะไรวะ
วาย ทำไมมันตัวใหญ่อย่างวะทุกคนตอนมันกลางปีกอ่ะเฮ้ยอะไรวะทุกคนมันมันมันทำไมปลายาพิษเอ้ยทำไมมียาพิษตกมาวะทุกคนเดี๋ยวนะบนท้องฟ้าก็ไม่มีนกนี่หว่าทุกคนผมนึกว่าเป็นนกที่แบบว่าแบบอ้าว
อะไรเป็นนก
โดนเชอรี่ตายโดนเบอร์รี่ตายทุกคนแล้วผมมาเกิดไหนวะเนี่ยหืม
นกเจนี่ตาย อ่อนนะทุกคน
ผมเกิดไหนก็ไม่รู้วะทุกคนผมเจอมันคือตัวอะไรกันแน่วะทุกคนเฮ้บเฮ้บคือเป็ดเหรอเป็ดไม่ใช่ทหารนี่เป็นนก
นกที่ มันมีปีกนะฟิล์ม
นกนางแอ่นนะนกนางแอ่นทุกคนรู้จักนกนางแอ่นไหม
เดี๋ยวไปล่าเป็นนกแล้วขี้ใส่หัวมันดีกว่าทุกคน
ผมก็ไม่รู้จักหรอกผมได้ยินมาเฉยๆอะไม่เคยไม่เคย
มันชอบทำร้ายนกใช่ไหม
ไม่เคยเห็นนะเฮ้บเฮ้บเฮ้บทุกคนดิมันมีนกอย่างนี้เยอะมากทุกคนมันสามารถจับได้ไหมผมจะลองไปตรงบนภูเขานี้แล้วกันนะทุกคนอาจจะเจอผีแบบว่า ผีภูเขา
ผี
ศูนย์จุดแปดหนึ่งอ่ะเออมันน่าจะมีนะผีภูเขา
บอกมึงคาดคาดหวังในการเจอผีพวกเขา
เวอร์ชันหนึ่งศูนย์จุดแปดหนึ่งอ่ะเฮ้บเฮ้บ
โอ้นี่ไงมันด่านกตัวนี้ไว้ใช่ไหมผมจะไปล่ามันนกตัวนี้แล้วกัน
เฮ้บเฮ้บเฮ้บ ผมว่ามันจะไม่เจอผีตัวนั้นแล้วถ้ามันล่องหนมาหาผมมาทุกคน <coughs> แบบว่าอาจจะมีการแบบว่าแฮมแฮมแฮมนิดหน่อยทุกคนไม่รู้ว่าอยากถูสบู่อ่ะเฮ้ถูสบู่เฉยไม่รู้ก็อยากถูสบู่
ไหนไหนอยู่ไหน
อะไรวะเนี่ยทุกคนเฮ้บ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 เออผมต้องทำการตัดไม้เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยทุกคนมีนกนกแล้วมันนกขี้เลยผมมันฟักนกขี้ขี้จริงๆขี้มัน <laughs> ขี้สดๆร้อนๆเลยทุกคน
ขี้ขี้
แม่งมันคือ what the fuck เฮ้ยมันมีขี้หน้ายิ้มด้วยอ่ะคุกกี้อะไรอ่ะขี้ที่มันกินได้มันกินได้เดี๋ยวขี้อันเนี้ยเฮ้ยมันนกนกมันจิกผมทุกคนแล้วมันขี้ใส่ผมทำไมวะเฮ้ยผมต้องทำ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 ดาบแล้วไม่ไหวแล้วผมทำดาบจริงมาทุกคนนกมันขี้ใส่ผมมาด้วยแล้วมันตามจิกผมผมอ่ะเฮ้ยหลบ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 บนต้นไม้ทุกคนหลบหลบต้นไม้มันจะได้ขี้ใส่ผมไม่ได้โอ้ my god ทุกคนใครที่กินข้าวอยู่ถ้าแบบว่าเอามือแบบ
คิดว่าจะหลบฉันพ้นได้ไงฉันมีอาวุธลับอยู่นะ
อย่าอย่าเพิ่งกินข้าวกันนะไม่ไม่เอาอย่าเพิ่งกินข้าวกันนะทุกคนคลิปนี้แบบว่าเขาว่าปื๊ดปื๊ดปื๊ดอาจจะเยอะหน่อยนะทุกคน
โยนระเบิดออกไป
เฮ้ยผมต้องตัดไม้ทำดาบแล้วทุกคนผมต้องหาปืนว่ะนกนกมันต้องโดนโดนปืนยิงอ่ะเชิบเชิบเชิบเฮ้ยผมได้ยินเสียงใครขุดอะไรด้วยเดี๋ยวนะเฮ้ยเดี๋ยวนะนกนกนกมันจะทำรังเหรอทุกคนชิบหายละนกมันจะทำรังเหรอทุกคนทำทำดาบก่อนนี่เฮ้ยอะไรอ่ะเอาเอาไปไหนแล้วน่ะเอามันมันไปโยนขี้ให้ผมวะเฮ้ยกินก็ไม่ได้วาย อะไรวะทุกคนเฮ้ยนกมันมันคือขี้ระเบิดเหรอระเบิดโถส้วมอะไรเงี้ยเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยอ๋อไดนาไมต์ทุกคนมันให้ไดนาไมต์ผมมาแล้วมันเฮ้ยผมเดี๋ยวผมจะล่อนกให้มันเกาะเกาะบนต้นไม้ผมจะระเบิดมันไว้ทุกคนเออนกนกมันร้องไงวะทุกคนเออจี๊ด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  เป็ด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 
มันเป็นบ้าเหรอ
เมื่อกี้นี่ให้มันมาตอมขี้ทุกคนให้นกมันมาตอมขี้
นกบ้านมึงตอมขี่ดิ
ตรงนี้ตรงนี้เอาไอ้มันเป็นกลายร่างเป็นนกฟินิกซ์วะทุกคนชิบหายแล้ววาย ชิบหายแล้วทุกคนมันเป็น ชิบหายแล้วเดี๋ยวนะ
โอเค
มันเป็นนกนกฟินิกซ์วะทุกคน
ผมได้แล้วได้แปลร่างเป็นมนุษย์ขี้แล้วทุกคน
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยู่ไหนแล้วผมเห็นมันตกอยู่แถวนี้นี่ว่าเออมันมันปลาอะไรใส่ผมเมื่อกี้นะทุกคน
โอเคมนุษย์ขี้หนึ่งตัว
เฮ้ย มันหายไปไหนแล้วอ่ะเหมือนมันตกอยู่แถวนี้นะเมื่อกี้นะทุกคนเฮ้ยผมล่อมันไม่ได้แล้วว่ะนกนกตัวนู้นมั้ยเนี่ยเดี๋ยวผมลองไปฆ่าตัวนู้นนี่มันใช่ไหมเนี่ย <coughs> เฮ้ยอะไรวะฮะ ตัวอะไรอ่ะขี้แกเป็น ว้ายตายแล้วครับจากปลาคาบจะเป็นดุคลองเตยเฮ้ยมันเฮ้ยชิบหายแล้วทุกคน speedrun เลยแล้ววันนี้เฮ้ยขี้ขี้มันจะไล่ฆ่าผมทุกคนหรือเปล่าว่ามันเอาขี้มาหาผมอ่ะ
เพลงเพลงเพลงดีมมาต่อแต่เพลงดีม
เดี๋ยวนะ มันคือตัวอะไรอ่ะเหมือนคุกกี้อยู่นะแต่มันเป็นขี้อ่ะทุกคนมันเขียนชื่อว่าขี้อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคน เฮ้ยเอ้ยมันทำอะไรอ่ะอะไรของมันวะอะไร มันกินก็ไม่ได้มันกินไม่ได้อ่ะเอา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 ทุกคนมันคือตัวอะไรกันเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนอย่าลืมกดไลค์ถึงสองแสนไลค์ด้วยขอสองแสนไลค์อ่ะทุกคนมันมันเอา
แล้วมันต้องต่อแต่อะไรอ่ะ
มันมันไล่ผมอยู่เว้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมอืมมันคือเจ้าของขี้ไหมมันน่าจะเอาขี้ไปทำอะไรได้ไหมเอาขี้ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอทุกคนครับครับเป็นดาบขี้ได้ไหมไม่น่าจะได้ทุกคนอันนั้นมันมันถืออะไรมาวะน่ะมันถือเหมือนที่ขุดมาเลยวะทุกคนอ๋อไม่ใช่ที่ขุดไอ้เหี้ยมันคือขี้ขี้แบบว่าเหมือนขี้ย่างอ่ะเหมือนขี้แบบเหมือนลูกชิ้นปิ้งอ่ะเออเอาไว้ย่างอ่ะเฮ้ยเฮ้ยผ่านแล้วทุกคนผมจะตายโดนขี้ตีตายโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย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 ผมต้องล้างตัวก่อนทุกคนตัวผมเหม็นมากมันไม่น่าจะตามผมมาทุกคนขี้มันไม่น่าถูกกับน้ำนะว่าขี้โดนน้ำมันจะละลายไว้ทุกคนนี่มันทำอะไรผมไม่ได้แล้วทุกคนดูดิขี้มันหน้าหน้าอย่างโง่อ่ะขี้หน้าโคตรโง่ทุกคนดูดิ
หนีไปฟรีม ด่ากู
เฮ้อเฮ้บเฮ้บเฮ้บเฮ้ยเดี๋ยวนะชิบหายแล้วชิบหายแล้วมันทำผมไม่ได้แต่ว่าส่งลูกน้องมันมาทุกคนปลาฉลามขึ้นบกเสียผมจิ้งจกจากไส้ชิบหายแล้วเดี๋ยวนะทุกคนมันมันไม่น่าจะกัดผมนะทุกคนมันมันมันอยู่ไกลเกินไว้ทุกคนจะลองว่ายน้ำไปตรงนู้นทุกคนมันไม่กัดผมเลยนะทุกคนดูดิมันมันไม่น่าจะกัดผมนะมันไม่กัดผมหรอกจะเดี๋ยวเออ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 ชิบหายแล้วมันไปดักหน้าผมวะทุกคนมันไม่น่าจะกัดผมหรอกมั้งปลาฉลามขึ้นบกเนี่ยผมจะลองไป
มาฉลาดก็บอก
ผมจะไปขโมยเรือมันไหมทุกคนโอเคไม่เอาแล้วทุกคนไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วเฮ้ยมันรู้ผมมันรู้ดักทางผมทุกอย่างเลยเหรอแต่ปลาฉลามไม่น่ากัดผมแล้วทุกคนน่าจะเป็นมิตรว่ะดูดิวายเฮ้ยเฮ้ยมันช่วยผมเหรอมันช่วยผมมาทุกคน เฮ้ยจังหวะนี้เลยทุกคนจังหวะนี้แหละผมจะหนีมันผมผมจะหนีมันทุกคนผมจะหนีมันเฮ้ยเฮ้ยโอเคทุกคนผมจะหนีมันแล้วทุกคนมันไปไหนแล้ววะเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมทำไมมันทำไมมันรู้สึกแปลกๆทุกคนรู้สึกแปลกๆทำไมมันมีคนขุดข้างบนเราทำไมผมเหมือนโดนเบียดอยู่รู้สึกแปลกๆว่ะทุกคน Holy shit วายอะไรอ่ะคือเสียงมันยิงจากไหนวะทุกคนมันเปิดโปรเหรอวะอาจจะเป็นผีผีกองกอยก็ได้ที่ผมจะตามล่าเออผมไม่ได้ตามล่าผีกองกอยเลยอ่ะเดี๋ยวนะผมต้องตามล่าผีกองกอยแล้วว่ะ
ไปผี ผีกองก้อย ผีกองก้อยไหนมึงวะ
เดี๋ยวนะระหว่างนี้เนี่ยไอไอตัวขี้มันไม่อยู่ไว้ทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวผมต้องทิ้งขี้ด้วยไม่งั้นมันจะตามกลิ่นมาได้ทุกคนตัวขี้อ่ะมันจะตามกลิ่นเว้ยจมูกมันดีมากทุกคนไม่งั้นมันทนกลิ่นขี้ตัวเองไม่ได้หรอกทุกคนนี่ทุกคนผมจะไปตามล่าหาผีกองกอยนะทุกคนนี่เฮ้ย
รู้ได้ไงอ่ะ
อะไรวะเฮ้ยเฮ้ยมันเหมือนฆาตกรโรคจิตเลยทุกคน ขี้โรคจิตฆาตกรงูเหลือมมันคือขี้โรคจิตฆาตกรงูเหลือมทุกคนเฮ้ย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 ทุกคนมาดิ เฮ้ยเฮ้ยจุดผมจูไงเฮ้ยตั้งไอวอตั้งไอวอเฮ้ยเฮ้ยผมตั้งไอวอได้ทุกคนชึบชึบชึบผมจะแอบมาในถ้ำนี้นะทุกคนถ้ำเนี้ยมันมันคือถ้ำของนายทีสามาดูแล้วก็โทรหามันแล้วทีแล้วก็มันโทรหามาที
มันพูดอะไรอ่ะทุกคนช่วยแปลดิ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บทุกคน มันระเบิดอยู่ด้วยผม ขุดปากถ้ำแล้วกันปึ๊บโอเค โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มันไม่น่าตามผมได้นะทุกคนผมทำการซิกแซกหลบตับท็อกซิกไว้ทุกคนเฮ้ยโอเครอด <laughs> ผมรอดแล้วทุกคนผมมั่นใจว่าผมรอดมากมันไม่ทำอะไรผมได้หรอกทุกคนการที่เราตำมะเขือใส่ไข่อะคนมันกินไม่ได้หรอกเพิบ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 โอโอเคทุกคนยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ทุกคนเพิบโอเคชึบเราจะขุดลงไปข้างล่างเรื่อยๆนะทุกคนเพิบเพื่อให้มันแบบว่าไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงไหนนะทุกคนชึบเฮ้ยตรงนี้เหมือนเป็นเดี๋ยวนะได้ยินเสียงมันทุกคนเดี๋ยวนะมันอยู่แถวนี้แน่เลยพูดไปก่อนแล้วกัน ดูดิได้ยินเสียงมันจริงด้วยชิบหายคนมันขุดมันขุดมาแล้วว่ะ เฮ้ยทุกคนชิบหายแล้วเฮ้ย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 คนคนคนในเมืองช่วยผมด้วยช่วยผมด้วยมันจะฆ่าผมมันจะฆ่าผม สวยครับทุกคนจังหวะนี้นะผมต้องวิ่งหนีมันทุกคนมันต้องผมต้องรีบวิ่งหนีมันทุกคนไม่งั้นมันจะแบบเอาแล้วยำมะเขือให้ผมกินไว้ทุกคนเฮึบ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 เฮ้ยมันอืมจำได้ว่ามันมี
มันตลกไงทุกคนในฟีนอ่ะ มันคืออะไรวะ
มันตามมาไวยังวะทุกคนหาแล้วมันตามมาไวมากทุกคนเฮึบเฮึบเฮึบ แต่มัน ถ้าผมไม่ไม่ทำการหาหาผีกองกอยอ่ะเกมนี้จะไม่จบอ่ะผมว่าเดี๋ยวนะเฮิบเฮิบต้องอุดอุดตรงนี้มาก่อนผมจะทำการท่องคาถา
ผีกองกอยไหนวะ
super pickaxe มันจะมีป่าวะทุกคนคาถา super pickaxe เนี่ยทุกคนแล้วก็ซิงเกิลเหรอซิงเกิลนี่ไงคาถา
ก็ถามเลย
super pickaxe ทุกคน เฮิบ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 ทุกคนดูดิดูดิผมขุดได้เร็วไวมากทุกคนเฮิบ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  มันตามผม มันตามผมไม่ทันแน่จังหวะนี้แล้วทุกคนเราต้องทำการหนีมันแบบว่า home swing อ่ะแบบ home swing อ่ะเฮิบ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 แล้วก็ขุดอย่างเงี้ย
เฮ้ยทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมอยากให้ผมแกล้งกันเป็นใครเป็นตัวอะไรก็คอมเมนต์นะครับผมเจอกันหน้าทุกคนบ๊ายบาย
โอเค โอเคผมจะขุดไปเรื่อยๆนะทุกคนผมจะขุดข้ามภูเขาไปเลย